ยายเห็นไม้กายสิทธิ์ของเดซี่ไหม เดซี่ว่าเดซี่วางไว้แถวนี้นะเอ๊ะกลิ่นมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดซี่เดินหาก่อน เอ๊ะทำไมไม่ค่อยได้กลิ่นนะ มันอยู่แถวไหน เอ๊ะ แต่กลิ่นคุ้นๆเอ้านี่ไงเจอแล้ว เดซี่เอาไปซ่อนดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า โอ๊ยแต่เอาไปซ่อนตัวนี้นะ คนอื่นจะเห็นหรือเอามาซ่อนแถวเดิมดีกว่า เอามาวางไว้ตรงนี้นะ มันเป็นไม้กายสิทธิ์เดซี่นะเดซี่รักมากเลยมันทั้งหอมทั้ง อันนี้เลยนะ นี่ ยายว่าเดซี่ต้องเอาไว้ซ่อนตรงไหนอะ โอ้ยเดซี่อยากให้ยายเกาพุงจังเลย ยายเกาพุงให้เดซี่ได้ไหมอ่ะ นะยายนะ เกาพุงให้หน่อย เกาพุงให้หน่อย โอ้ยสบาย สบายจังเลย โอ้ยคัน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 แถวนี้แหละยายเกาอีกเกาอีกโอ้เกาอีกนะยายนะ เกาเยอะๆเกาเยอะๆมันกำลังสบายเลยโอ้ยเชิมเชิมเลยโอ้ยสบาย เอ้ยเอ้ายายลุกไปไหนอ่ะว้าย เดซี่ไปหาไม้กายสิทธิ์เดซี่ดีกว่า เอ๊ะ หาไม่เจออีกแล้ว เดซี่วางไว้แถวนี้นี่นะ เอ๊ะมันอยู่ทางไหนนะ เอ๊ะยายเห็นไหมอ่ะ เดซี่หาไม่เจออ๋อนี่ไง เออเดซี่เจอแล้วไม้กายสิทธิ์ของเดซี่